สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่เรื่องสยอง 12 ค่ำสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ชื่อว่าคำต้องสาปเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ณดินแดนอันเงียบสงบ ริมฝั่งแม่น้ำสายเก่า ที่ทอดตัวผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด มีที่ดินผืนงามแปลงหนึ่งตั้งอยู่ เคียงข้างที่ดินนั้น คือวัดเก่าแก่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมาช้านาน หัวใจของที่ดินแปลงนี้ก็คือ ต้นไทรขนาดมหึมา อายุต้นกว่า100 ปีรากของมันนั้นแผ่ขยายราวกับอสรพิษ ที่โอบกอดรัดแผ่นดินไว้อย่างแน่นหนา ลำต้นสูงตะหง่า กิ่งก้านสาขาแผ่ปกคลุมให้ร่มเงาไปทั่วบริเวณ ชาวบ้านต่างเชื่อกันว่า ต้นไทรต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมา ถึงความลี้ลับและความอาถรรพ์ของมัน กาลเวลาผันผ่าน ความเจริญก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ นายทุนหนุ่มใหม่ไฟแรง มีชื่อว่าธนัทมองเห็นศักยภาพของที่ดินริมน้ำแห่งนี้ เขาใฝ่ฝันว่าจะสร้างคอนโดมิเนียมหรู เพื่อตอบสนองความต้องการของคนเมือง ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวาย มาพักผ่อนที่ริมน้ำ ตัวของธนัทเองนั้น ทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อควานซื้อที่ดินโดยรอบ จนเหลือเพียงที่ดินแปลงหนึ่ง ที่มีต้นไทรโบราณที่ตั้งอยู่ตรงนั้น เมื่อธนัทได้ทำการติดต่อเจ้าของที่ดินแปลงนั้น ก็ได้รับคำตอบที่ทำให้เขาประหลาดใจ เจ้าของที่ดินซึ่งเป็นหญิงชราวัยเกือบ100 ปี ยินดีที่จะขายที่ดินในราคาที่ไม่แพงอย่างที่คิด แต่มีข้อเสนอเพียงข้อเดียวคือ ห้ามแตะต้องต้นไทรต้นนั้นเป็นอันขาด ธนัทรู้สึกหงุดหงิดกับข้อเสนอนั้น ต้นไทรขนาดใหญ่อยู่ใจกลางที่ดินจะทำให้เขาก่อสร้างคอนโดมิเนียมเป็นไปได้อย่างยากลำบาก และเสียพื้นที่ใช้สอยเป็นจำนวนมาก เขาพยายามเจรจาต่อรอง แต่หญิงชรายังยืนกรานหนักแน่น ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงข้อเสนอใดๆทั้งสิ้น จนในที่สุด ความปรารถนาที่จะครอบครองที่ดินแปลงงามนั้น ตัวของธนัทจึงยอมตกลงตามเงื่อนไขของหญิงชรา แต่ในใจของเขานั้นกลับวางแผนที่จะกำจัดต้นไทรออกไปในภายหลัง โดยคิดว่าเมื่อทำการซื้อขายเสร็จสิ้นแล้ว หญิงชราคงไม่มีอำนาจใดมาขัดขวางเขาได้อีก เมื่อข่าวการซื้อที่ดินแพร่กระจายออกไป ชาวบ้านในละแวกนั้นกลับแสดงความยินดีกับการตัดสินใจของหญิงชราอย่างผิดปกติ ธนัทรู้สึกแปลกใจ เมื่อสอบถามก็ได้ใจความว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เบื่อหน่ายกับความรกร้างของที่ดินแปลงนั้น และต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง อยากจะให้ความเจริญเข้ามาในเขตชุมชน พวกเขาไม่ได้มีความผูกพันหรือความเชื่อใดๆ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของต้นไทรเหมือนคนรุ่นเก่าอีกต่อไปอีกแล้ว เมื่อธนัทดำเนินการเรื่องเอกสารการซื้อขายจนเสร็จสิ้น เขาจึงเริ่มวางแผนการก่อสร้างคอนโดมิเนียมทันที สิ่งแรกที่เขาคิดนั่นก็คือ การกำจัดต้นไทรโบราณที่ยืนตระหง่านอยู่ที่กลางแผ่นดินแห่งนั้น ตัวของธนัทเองนั้นได้สั่งให้คนงานนำเครื่องจักรหนักเข้ามาทำการรื้อถอน แต่เมื่อคนงานเข้ามาใกล้ต้นไทรก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหลายครั้ง บางครั้งเครื่องจักรที่แข็งแรงกับสตาร์ทไม่ติดอย่างไม่มีสาเหตุ ไฟฟ้าบริเวณนั้นติดติดดับดับราวกับมีพลังงานบางอย่างรบกวน คนงานหลายคนเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น พวกเขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของต้นไทรมาบ้าง แต่ด้วยความเกรงกลัวอำนาจของนายทุน พวกเขาจึงพยายามฝืนใจทำงานกันต่อไป ในวันที่เริ่มทำการรื้อถอนจริง เหตุการณ์ร้ายแรงก็เกิดขึ้น รถแบ็คโฮขนาดใหญ่ที่พยายามโค่นล้มต้นไทรนั้น จู่ๆก็เกิดอาการควบคุมไม่ได้ พลิกคว่ำทับคนขับเสียชีวิตคาที่ เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงและความหวาดกลัวให้กับคนงานที่เหลือเป็นอย่างมาก หลายคนเริ่มถอนตัวไม่กล้ามาทำงานอีกต่อไป ตัวของธนัทเองนั้นโกรธจัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และอาถรรพ์ใดๆ เขาคิดว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทของคนงาน แต่เมื่อหาคนงานชุดใหม่มาทำงาน ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนตกจากที่สูง บางคนถูกเหล็กเส้นหล่นทับ บางคนก็ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ จนในที่สุดก็ไม่มีใครสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวกับต้นไทรนั้นได้อีกเลย การก่อสร้างคอนโดมิเนียมต้องหยุดชะงักลง ธนัทได้รับความเสียหายเป็นอย่างหนัก ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเสื่อมเสียไป ผู้คนต่างพากันล่ำลือถึงอาถรรพ์ของต้นไทร100 ปี ด้วยความสิ้นหวัง ธนัทจึงตัดสินใจเดินทางไปปรึกษาหลวงพ่อวิสุทธิ์เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนในจังหวัด หลวงพ่อวิสุทธิ์เป็นพระที่มีญาณหยั่งรู้ มีเมตตาและคอยช่วยเหลือผู้คนมากมาย เมื่อธนัทได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงพ่อวิสุทธิ์ฟัง หลวงพ่อก็ไม่ได้แสดงท่าทีอาการประหลาดใจใดๆ ท่านแต่เพียงหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตาขึ้นมาและกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า โยมได้ทำการล่วงเกินสิ่งที่เขาหวงแหนเข้าแล้ว ธนัทเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดนั้นมันคืออะไร หลวงพ่อวิสุทธิ์จึงเล่าเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับต้นไทรโบราณต้นนั้นให้เขาฟัง ต้นไทรต้นนี้ไม่ได้มีเพียงอายุแค่100 ปี แต่ยังถูกสร้างขึ้นด้วยคำสาปและความรักอันยิ่งใหญ่ของหญิงชายคู่หนึ่งมานานแล้ว ในอดีตกาลณหมู่บ้านแห่งนี้มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันอย่างลึกซึ้งฝ่ายชายนั้นมีชื่อว่าทัตนัยเป็นลูกชายของคหบดีผู้มีอิทธิพลในเขตนี้ส่วนฝ่ายหญิงนั้นชื่อว่าสร้อยฟ้าเป็นเพียงลูกสาวชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ความรักของทั้งสองถูกกีดกันกันอย่างหนักจนครอบครัวของฝ่ายทัตนัยพ่อแม่ของเขานั้นต้องการให้ลูกชายแต่งกับหญิงสาวที่มีฐานะและมีชาติตระกูลที่เหมาะสมกัน แม้จะถูกกีดกันไปบ้างแต่ทัศนัยและสร้อยฟ้ายังคงแอบคบหากันอยู่ลับๆทั้งสองสาบานรักกันไว้ที่ใต้ต้นไทรต้นใหญ่ต้นนี้ว่าจะรักกันและซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป หากมีใครผิดคำสาบานก็ขอให้มีอันเป็นไป ต่อมาสร้อยฟ้าเกิดการตั้งครรภ์ทัศนัยดีใจมากและสัญญาว่าจะดูแลเธอและลูกน้อยตลอดชีวิตแต่เมื่อเรื่องนี้รู้ถึงหูพ่อแม่ของทัศนัยพวกเขากลับโกรธแค้นมากหาเรื่องขับไล่สร้อยฟ้าออกจากหมู่บ้านไปอย่างไม่ไยดีบังคับให้ทัศนัยนั้นตัดขาดออกจากเธอและเตรียมหาหญิงสาวที่มีฐานะมาแต่งงานด้วย สร้อยฟ้ารู้สึกเสียใจและสิ้นหวังเป็นอย่างมากเธอพยายามติดต่อทัศนัยแต่ไม่สามารถทำได้จนในที่สุดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจและโชคชะตาอันเป็นที่รักที่ไม่สมหวังสร้อยฟ้าจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่ใต้ต้นไทรต้นเดิมที่เคยสาบานรักกับทัศนัยไว้เธอผูกคอตายพร้อมกับลูกน้อยในครรภ์โดยก่อนตายนั้นสร้อยฟ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเจ็บปวดและเครียดแค้นว่าขอสาปแช่งคนที่ทำให้เธอต้องตายอย่างทรมานและขอให้วิญญาณของเธอและลูกของเธอนั้นสิงสถิตอยู่กับต้นไทรต้นนี้ตลอดไปจนกว่าทัศนัยจะมาขอขมา วิญญาณของสร้อยฟ้าและลูกยังคงผูกพันกับต้นไทรต้นนั้นพวกเขาเจ็บปวดและโกรธแค้นที่ถูกทรยศ เมื่อโยมพยายามจะทำลายต้นไม้ต้นนั้นก็เหมือนการทำลายสัญลักษณ์แห่งความรักและความเจ็บปวดของพวกเขามันจึงเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนั่นเอง หลวงพ่อวิสุทธิ์พยายามอธิบายธนัทฟังเรื่องราวแล้วรู้สึกขนลุกเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนงานของเขาทำให้เขาเชื่อเรื่องในสิ่งที่เขามองไม่เห็นแล้ว แล้วผมจะทำไงดีครับหลวงพ่อธนัทเอ่ยถามด้วยความกังวล ทางเดียวที่จะแก้เรื่องนี้ได้คือต้องขอขมาดวงวิญญาณของสร้อยฟ้าและลูกและนำวิญญาณของพวกเขานั้นไปสู่สุคติ แต่ปัญหาก็คือทัศนัยนั้นชายคนรักของสร้อยฟ้าได้เสียชีวิตไปนานแล้วธนัทรู้สึกสิ้นหวังอีกครั้งเมื่อรู้ว่าคนที่เขาต้องไปขอขมานั้นได้ตายไปแล้ว หลวงพ่อวิสุทธิ์ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ท่านจะเอ่ยว่า ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือการนำเถ้ากระดูกบางส่วนของทัศนัยมาทำพิธีเผาไปกับพร้อมต้นไทรต้นนั้นเพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งสองได้พบกันและอโหสิกรรมให้แก่กันและกัน ธนัทรู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เขาตัดสินใจที่ทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อวิสุทธิ์ในการสืบหาญาติของทัตนัย การสืบหาญาติของทัตนัยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก เพราะเหตุการณ์ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่ด้วยความช่วยเหลือของหลวงพ่อวิสุทธิ์และคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน ในที่สุดทัตนัยก็สามารถติดต่อกับญาติห่างๆของทัตนัยได้ และเมื่อได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกญาติเขาฟัง ญาติของทัตนัยก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจ และยินดีที่จะมอบเถ้ากระดูกบางส่วนนั้น ไปทำพิธีการขอขมาต่อไป เมื่อถึงวันกำหนดทำพิธี หลวงพ่อวิสุทธิ์นั้นได้นำเถ้ากระดูกของทัตนัยมาประกอบพิธีบวงสรวง ขอขมาต่อดวงวิญญาณของสร้อยฟ้าและลูก และขอให้พวกเขานั้นได้ทำการอโหสิกรรม และไปสู่สุคติร่วมกัน จากนั้นจึงได้ทำการเผาต้นไทรโบราณต้นนั้นทันที เปลวไฟนั้นได้ลุกโชนโอบล้อมต้นไทรต้นใหญ่ แสงเพลิงสว่างจ้าในยามค่ำคืน ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมารวมตัวกันด้วยความสงสัยและหวาดกลัว เมื่อต้นไทรถูกเผาไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่าน บรรยากาศที่เคยอึมครึมและน่ากลัว ต่างค่อยๆลดจางหายไป ตอนนี้ธนัทรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เขาขอบคุณหลวงพ่อวิสุทธิ์ที่ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากวิกฤตครั้งนี้ เขาตัดสินใจที่จะสร้างศาลเพียงตาเล็กๆไว้ บริเวณที่เคยเป็นต้นไทรเพื่อเป็นการระลึกถึงสร้อยฟ้าและลูก หลังจากนั้นการก่อสร้างคอนโดมิเนียมก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นอีก ตัวของธนัทในตอนนี้เริ่มกลับมามีความหวังในธุรกิจของตนเองอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่นาน คอนโดมิเนียมหรูริมน้ำก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ ธนัทจัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เชิญแขกเหรื่อมากมายมาร่วมแสดงความยินดี ในวันนั้น นอกจากญาติสนิทมิตรสหายของธนัทแล้ว ยังมีญาติผู้ใหญ่ของธนัทหลายรายมาร่วมงานด้วยเช่นกัน ในขณะที่ธนัทกำลังกล่าวเปิดงานด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ทันใดนั้นเอง แผ่นดินก็เกิดสั่นไหวอย่างรุนแรง เสียงคลื่นดังสนั่นหวั่นไหว ตัวอาคารคอนโดมิเนียมที่เพิ่งสร้างเสร็จก็เริ่มสั่นคลอนและทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ผู้คนต่างแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ฝุ่นละอองและเศษปูนซีเมนต์ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ คอนโดมิเนียมหรูที่ธนัทเองนั้นภาคภูมิใจก็ถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา สร้างความเสียหายและความสูญเสียอย่างมหาศาล เมื่อเหตุการณ์สงบลง ผู้คนต่างเข้ามาช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในซากปรักหักพัง สิ่งที่น่าตกใจก็คือ พบศพของธนัทและญาติผู้ใหญ่ของทัศนัยหลายคนถูกทับเสียชีวิตในซากคอนโดมิเนียมแห่งนี้ ข่าวการถล่มของคอนโดมิเนียมสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนทั่วจังหวัด หลายคนเชื่อว่ามันคืออาถรรพ์ของต้นไทรที่ยังไม่หมดฤทธิ์ แต่ความจริงแล้วเบื้องหลังโศกนาฏกรรมในครั้งนี้กลับซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวกว่าที่คิด หลวงพ่อวิสุทธิ์ในวัยชราได้แต่นั่งมองซากปรักหักพังของคอนโดมิเนียมด้วยดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโศกเศร้าและแววตาที่แฝงไปด้วยความเครียดแค้น ซึ่งแท้จริงแล้วหลวงพ่อวิสุทธิ์ก็คือพ่อของสร้อยฟ้าหญิงสาวที่ถูกทัตนัยทอดทิ้งและจบชีวิตลงที่ใต้ต้นไทรเมื่อหลายสิบปีก่อน ความเจ็บปวดและความแค้นที่ลูกสาวต้องได้รับกรรมไม่เคยจางหายไปจากใจของพ่อ เมื่อธนัทได้มาปรึกษาเรื่องของต้นไทรหลวงพ่อวิสุทธิ์เลยรู้ทันทีว่าธนัทคือใครธนัทมีใบหน้าคล้ายคลึงกับทัตนัยในวัยหนุ่มเป็นอย่างมากเมื่อเขาสืบเรื่องราวหลวงพ่อก็แน่ใจแล้วว่าธนัทคือลูกชายของทัตนัยและเกิดจากภรรยาใหม่หลังจากทอดทิ้งสร้อยฟ้าไป ด้วยความโกรธแค้นที่ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตและเสียใจฆ่าตัวตายหลวงพ่อวิสุทธิ์จึงวางแผนแก้แค้นด้วยการกุเรื่องทำพิธีเผาต้นไทรเพื่อล้างคำสาปแท้จริงแล้วท่านต้องการให้รื้อถอนต้นไทรเป็นไปอย่างราบรื่นเพื่อให้ทำการก่อสร้างคอนโดมิเนียมให้เสร็จสมบูรณ์ หลวงพ่อวิสุทธิ์รู้ดีว่าคอนโดมิเนียมที่สร้างบนที่ดินอาถรรพ์ผืนนี้นั้นจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนท่านแอบทำพิธีบางอย่างเพื่อเสริมให้เกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นในวันที่เปิดตัวคอนโดมิเนียมเพื่อให้ธนัทและญาติของทัตนัยต้องชดใช้กรรมที่เคยทำไว้กับสร้อยฟ้า และในที่สุดแผนการแก้แค้นของหลวงพ่อวิสุทธิ์ก็สำเร็จลงอย่างน่าสะพรึงกลัวคอนโดมิเนียมถล่มทับธนัทและญาติๆของเขาจนเสียชีวิตหลายรายเป็นการปิดฉากเรื่องราวความรักความแค้นและอาถรรพ์ของต้นไทรร้อยปีที่ริมฝั่งแม่น้ำสายเก่าแห่งนี้นี่เอง